อืมสวัสดีครับผมก็วันนี้จะมาถ่ายลูกไก่ที่ ทำปีกนะครับผมตัดปีก เพื่ออะไรไปดูกันนะครับผมไปดูกันเลย ไปค่ะไปค่ะไปดูกันนะครับลูกไก่ ก็เป็นอีกหนึ่ง step ในการเลี้ยงไก่นะครับผม ก็คือการ การทำอะไรอ่ะ โอ้โห นี่ก็ยัง โมท่ายโมท่ายอยู่ต้นไม้อยู่นะครับผมไก่กับ มะพร้าวฮะ ไปครับผมครับผมโมมาก ก็นี่นะครับคลิปที่แล้วอาจจะพูดเรื่อง วันเกิดของไก่ชุนิพิษนะครับผมวันนี้จะมาแก้ข่าวด้วย อันนี้ก็ ฟักตัวแรกนะครับผมออกมาวันที่ สิบสามพฤศจิกายนนะครับผมนี่ ก็จะมาให้ดูอีกหนึ่ง step นะ โอ้ยอุ้ย ก็ไก่ตัวนี้ก็ประมาณ เกือบสามสามเดือนแล้วนะครับผม สิบสามพฤศจิกา อันนี้ยี่สิบสี่ กรกฎาเอ้ยยี่สิบสี่มกรานะครับผม ก็คือการตัดปีกนะครับผม ก็ตัดไปแล้วนะ สุขภาพไก่ ดีขึ้นนะครับผม คล่องแคล่วว่องไวตัวนี้ก็คือตัวที่แจ่มสุดใน เรานี้เราฟาร์มผมนะ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำฟาร์มนะครับผม เราเลี้ยงไก่บ้านๆ ก็ดูเอานะครับผมอันนี้อายุเกือบสามเดือนแล้วนะครับผม สองเดือนกว่า ก็ดูอากาศด้วยนะอันนี้ผมก็ตัดออกแค่ครึ่งเดียวระวังโดนปลายปีกนะครับผม ที่เขาบอกว่าเส้นเลือดใหญ่นะ ระวังให้ดีนะครับผม แล้วก็ล็อกไก่ให้ดีนะ เพราะว่าเราตอนเราตัดไก่มันจะ มาจิก กรรไกรที่เราตัดนะครับผม มันจะโดนปากตัวนี้โดนปากไปหน่อยหนึ่งตัดไปแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเป็นเพราะว่า อากาศยังหนาวอยู่ ก็อายุพร้อมที่จะตัดนะครับผม ก็ให้ดูเอานะว่าปีก ช่วงปลายๆเนี่ยครับผมปีกขาว หรือบางตัวมันก็ไม่ขาวช่วงปลายๆครึ่งหนึ่งอะ ดึงออกมามันจะมี ครึ่งหนึ่งของปีกนะครับผมช่วงปลายปีก เราก็ตัดแค่นั้นนะแค่นี้ประมาณนี้ เพื่อไม่ให้ปลายปีกอ่ะ มันตก แล้วไก่ก็จะดู ไม่ สมบูรณ์ไม่สง่านะครับผมตัดออกไปเลยนะอันนี้ ดื้อกลับมาดื้อเหมือนเก่าแล้ว ดูเหมือนเงาเงาก็หายเงาไปเลย แล้วการตัดปีกเนี่ย การที่เราตัดปีกเนี่ยครับผม ทำให้ไก่โตไว เราก็เปรียบเทียบเอานะครับผม นู่นอันนี้อายุประมาณ หนึ่งเดือน ถึงบ่ ยี่สิบ ธันวานะครับผมขอฟัก นี่โอ้โห มีตัวขาอักเสบอยู่ตัวเดียวนะครับผม เพราะว่า เมียไก่น่าจะทับนะครับผมเพราะว่าลูกมันเยอะนี่เก้าตัวเลยนะ ดูสุขภาพก็ดีขึ้น ขอยอดยานะครับผม ไปแอบถามคนที่เลี้ยงไก่เอานะครับผมว่าเขาใช้ยาอะไรยอดลูกไก่ ถ้าเขาไม่รู้ก็ไปตามหาให้รู้นะแต่คลิปผมยังไม่บอก แต่คลิปนี้จะมาบอกแค่เรื่อง ตัดปีกอันนี้ผมก็ตัดออกครึ่งเดียว นี่ ประมาณนี้นะ ตัดปีกตัดหางชุดนี้ยาห่างยังไม่ออกไม่ต้องตัด การตัดปีกตัดหางคนโบราณโบราณเขาบอก เอามานี่เดี๋ยวจะตัดหางออกให้ก่อน เขาถามว่าตัดไปเพื่อเป็นอะไรเขาก็ไม่ยอมบอก เขาแค่บอกว่าตัดไปเพื่อเป็น อะไรอะตำหนิให้จำจำใกล้อะไรประมาณนั้นคิดแท้ไม่ใช่นะครับผมการตัดปีกตัดหางทำให้ลูกไก่โตไวนะครับผม ประมาณนี้ แล้วลูกไก่ก็ จะ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมดูไม่เหงานะ ดูเอานะครับผมความคึก <laughs> คำดื้อของเขานะครับ สุขสน <laughs> มันเด็กเลย ถ้าไม่ตัดนะครับผมเมื่อมันจะเงาเงาปีกห้อยๆเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตัดเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ดูเอาครึ่งหนึ่ง ระวังปลายปีกให้ดีแล้วก็ปาก คอมันล็อกให้ดีนะครับผม <laughs> อย่าจะตุยซะงั้น โอ้ อันนี้อายุ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม ดูเอานะครับผม
ต้องไล่โต
เก้าตัว ดูดูดูตัวนี้ ที่นิ้วหักนะครับผมนิ้วกลางหัก ยุบแล้ว กลับมาดื้อเหมือนเดิม หนึ่งเดือน ประมาณนะ ตัวนี้ก็จาบเลยนะครับผมนี่ ปากงาช้าง แข้งเหลือง หัวออก จะสีเหลืองๆด้วยนะตัวนี้ สีสันน่าจะสวย แต่สวยถูก ต้องตามตำรา สีปากได้นะครับผมแต่ว่าเกล็ด ไม่แท้นะ ชุดนี้มีแท้อยู่กี่ตัวไม่รู้นะครับผม ก็เรื่องราคานะครับผม ก็ คนละราคานะ ประมาณนี้ถ้าไปถามซื้อ ก็ไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไม ลูกไก่คอกเดียวกันคนละราคาสำหรับมือใหม่นะครับผมไม่รู้นะครับผม ถ้าตัวถูกต้องตามตำราตัวละ ตัวขนาดนี้นะครับผมตัวละสอง ศูนย์ศูนย์ สมมตินะ ลูกไก่เขาจะไม่ซื้อกันหรอกอายุยังไม่ถึงสามเดือน อันนี้แค่เดือนเดียวนะครับผมยัง เสี่ยงอยู่ ถ้าสมมติว่า ราคาอยู่ที่สองศูนย์ศูนย์ อีกตัวหนึ่ง เกรดไม่สวยนะครับผมก็อีกราคาหนึ่งราคาก็อยู่ประมาณตัวละตัวละหนึ่งศูนย์ศูนย์ ครึ่งหนึ่งนะครับผมราคาแพง แล้วแต่เขาจะขายนะแต่ว่าเห็นเขาขาย ที่ถูกต้องตามตำราแบบลูกอายุที่ครบ แบบ สวยๆแล้วนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งแข้งไม่สวย สีก็เหมือน เหมือนทุกอย่างไม่เหมือนที่เกตนักแข้งนะครับผม อีกตัวหนึ่ง เก้า แล้วก็ศูนย์สามตัว ไอตัวแข้งไม่สวย หนึ่งแล้วก็ศูนย์ เออแล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แตกต่างกันเยอะไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เรามาก็เกี่ยวที่เกรดไก่ด้วยนะครับผม ว่าไก่ ได้รับการประกวดมาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นถ้าก็ได้รับการประกวดมาราคาเขาก็จะสูงนะครับผม อันนี้พูดถึงเรื่องการ สายประกวดนะ แต่พูดถึงเรื่องสายประกวดเนี่ยแข้งขาก็ต้องได้ด้วยนะครับผม ไม่ได้สวยแต่ขนแต่ แต่หุ่น สำหรับคนไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับผมคนที่รู้แล้วก็ ฟังได้นะครับผมถ้าผมพูดผิดก็ คอมเมนต์ในคลิปด้วยนะ ตัวประมาณนี้นะครับผมตัดปีกแล้วก็ลูกไก่ก็จะ สุขภาพแข็งแรงดื้อ น่ารักนะครับผม น่ารักเหมือนคนเลี้ยงเลย สงสัยเป็นที่คนเลี้ยงก็มั้ง น่ารักลูกไก่ก็ออกมาน่ารักตามนะครับผมประมาณนี้ โทรมาจีบได้นะ <laughs> นี่ตัวนี้ชื่อตัวนี้ ครับผม พระเอกของพระเอกน้อยของเรา ภาคงาช้าง สี่ก็มาลุ้นเอาอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นสี่บอลละครั้งครั้งแรกแหละครับผม แข้งขาเต็มเกตเต็มนะครับผม ตัวนี้อายุ ประมาณ สามเดือนนะครับผมประมาณประมาณเนาะ เดือนกับอีกสิบหกวัน เอ้ย ยังไง สองเดือนกับอีกยี่สิบ ยี่สิบวันหรือเปล่า ยี่สิบกว่าวันนะครับผมประมาณนี้ลืม ดูมาแป๊บ สองเดือนกับอีกยี่สิบสี่วันหรือยี่สิบหกนี่แหละ เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ชื่อชื่อดังนะครับผมเพราะว่ารูจมูกเป็นสีดำสองข้างเลย ชื่อดังดังเหมือนว่าจมูก <laughs> อันนี้ตัวนี้ จับแล้วแกล้งเขาเข้า ปีก็เริ่มออกเป็นสีขาวๆสีบอล มากกว่าเข้าด้วย โตมาน่าจะ ดีไม่ดีสง่ากว่าเข้าแต่ว่าเรื่อง เรื่องงอนยังไม่แดงนะครับผมผมดูเป็นตัวเมียแล้วดูตาก็เป็นตัวเมียนะครับผม ดูนะ งอนก็ไม่แดงก็เหมือนตัวเมียด้วย ถ้าจับแข็งแรงเหมือนตัวผู้เลย นี่ตัวแรก ตัวแรกนี่ ก็ ถ้าจะซื้อจากฟาร์มนะเขาก็จะบอก ชุด ชุดนี้ก็แยกแม่ได้แล้วนะครับผมถ้าจะซื้อก็ขอแบ่งซื้อไปจากฟาร์มแล้วเขาแบ่งเอาแบ่งได้นะ ชุดนี้รอดไม่เสี่ยง กับการตุยนะครับผม บางตัวก็ยังเล็กอยู่ สองตัวล่างเล็กอยู่นะครับผม สองตัวนี้ยัง ซื้อมาเลี้ยงไม่ได้นะ ดูนะครับผม นู่น ถ้าจะซื้อให้ซื้อรุ่นนี้ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ สาม ขีดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับ วิธีการตัดปีก อีกหนึ่งสเต็ปในการเลี้ยงไก่แบบมือใหม่นะครับผม ไก่จะสุขภาพแข็งแรงดู อันนี้ลูกไก่ สามเดือนประมาณอันโน้นหนึ่งเดือน หายไปแล้วนะครับ เก้าตัว ตัวที่ขาหัก ก็สุขภาพดีขึ้น จับกระเพาะดูก็ กินข้าวดีนะครับผม ประมาณนี้ เข้าไปลองทำดูนะครับผมถ้าไม่เชื่อแต่ระวังให้เรื่องระวัง ปลายปีก แล้วก็ปากหัวนะผมล็อกให้ดีนะครับผมมันจะ ขาหัวมาจิกกันไกลนะ ระวังให้ดีเรื่องนี้นะครับผมไปทำดูนะครับผมได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ โตไวสุขภาพแข็งแรง อุ้ยพี่พี่ระวังเส้นเลือดใหญ่นะ โอ้เส้นเลือดใหญ่ตรงไหนอยู่เนาะนี่ ผมก็ดูคลิปมา นี่มาหาไม่เจอแล้วเส้นเลือดใหญ่ ลองตัดดูโอ้โหปีกกระแถเนี่ยมันต้องใช้เส้นเลือดใหญ่หรอก <laughs> เวลาตัดก็ค่อยๆตัดก็ค่อยเล็ม ไม่ให้ตัดทีเดียวนะครับผม ไม่ใช่จะมาตัดทีเดียวคาดหมดปีกนะคาดยันปลายปีกนะเลือดกระจายนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ถ้าปะถ้า ลูกไก่ปีกตกแล้วให้ตัดเลยนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าอากาศยังหนาวอยู่ ตัดสักครึ่งหนึ่ง ให้ปีกมันมี ไว้ปกปีกปกปิดร่างกายนะ ไม่ให้ตัดซะหมด ถ้าอากาศร้อนนะครับผมตัดหมดเลยนะครับผม ตัด ครึ่งปีกก่อนแล้วก็ตัดข้างในปีกอีกครึ่งปีกทีหลังนะครับผม ตัดทีเดียว จะโดนปลายปีก ประมาณนี้ วิธีนี้ก็ลองเอาไปทำใช้กันดูนะครับแล้วก็ตัดหางถ้าหางมันออกยาว ดูว่าหางมันแหว่งหางมันยับหางมันหัก ตัดเลยนะครับผม ก็ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับผม ก็จากที่ทำก็ประมาณนี้สุขภาพไก่แข็งแรงขึ้น ไก่ น่ารัก แล้วก็ตัวผู้ ไก่หนุ่มก็ทำนะ อันนี้ก็ทำเป็นรอบที่สอง คือตัดหางพัดออก แต่ส่วนมากเขาจะตัดออกหมดเลยนะครับผม ตัดได้ห่างไปใกล้หางกุ้นไปเลยนะ เพราะว่าหางก็จะออกพร้อมกัน อยู่ได้นาน ประมาณนี้ แต่อันนี้มันเป็นหน้าหนาว ผมเลยตัดประมาณเนี้ยเล็มๆเอา นี่ อันนี้ไก่ลูกอายุ ทำหางเหมือนกัน ดูเอานะ ก็ เข้าไปดูคลิป แรกๆถ้ามีนะเปรียบเทียบเอา สำหรับไก่ตัวนี้ ก็ไก่ไข่ที่คนสวยๆแล้วเดือยยาวๆนะครับผม ถ้าเขาเขาเขาบอกว่าไก่แรงเดือย ไม่ใช่ไก่แก่นะ เขาโกหกครับผม ไก่ตัวนั้นมีอายุแล้ว ก็เรื่อง เดือยเรื่องต่อก็ประมาณนี้แล้วครับผม นี่จะโดนต้มได้นะ เขาโกหก <laughs> ก็ไก่ก็จะงามจนช่วงลูกถ่ายนะครับผม ถ้าลูกหนุ่ม ไม่งามนะไม่ไม่ไม่หล่อไม่สวยนะ ก็จะงามขึ้น โอ้ เป็นไงล่ะครับ กับเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเลี้ยงไก่แบบมือใหม่ การตัดปีกตัดหางก็ประมาณนี้นะครับ นู่นนู่น สุขภาพไก่ ดีมาก คลิปนี้ก็ไม่เพียงแค่นี้นะครับผมจะเกิดคลิปหน้า อุ้ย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 โอ้โห เฮ้ยพี่พี่ระวังโดนเส้นเลือดใหญ่นะ <laughs> บ๊ายบายครับผมอย่างคลิปหน้า